เบรกสุดท้ายของโต๊ะข่าวบันเทิงแล้วนะคะ มาร์คได้ไปสัมภาษณ์เจมส์มามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอย่างที่สัญญาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรามีสัมภาษณ์เจมส์มาร์ตี๋อินเตอร์คนนี้อยู่ในวงการบันเทิงมา 8 ปีแล้ว แต่ก้าวต่อไปของเขาจะคืออะไรไปชมกันครับ
สวัสดีครับเจมส์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณที่สละเวลาให้โต๊ะข่าวบันเทิงได้สัมภาษณ์นะครับเจมส์ครับ
โอ้ขอบคุณที่มาหาผมเช่นกันนะครับผม
คิดถึงมากเลย
คิดถึงเหมือนกันนะครับ แล้วต้องเดี๋ยวผม
ไม่ได้เจอกันมาแบบ
เย่
นานมาก เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
สบายดีครับ ช่วงนี้จริงๆต้องบอกว่ายุ่งมากๆเพราะถ่ายละคร2เรื่องครับ ก็คือมีเรื่องสองเสน่หา แล้วก็ดวงตาที่3ซึ่งก็ทำให้เดือนมิถุนายนของผมเนี่ยค่อนข้างแพ็คแล้วก็เต็มมากๆเกือบทำงานทุกวันเลยครับ
ครับ สองเสน่หามันใกล้ความจริงละใกล้จะได้ชมละพูดถึงบทบาท
ครับ
character ของเราในเรื่องนี้
คุณวาริศเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เหมือน มีจริงที่สุดในสังคมไม่ perfect ไม่ได้ดีไม่ได้ร้ายเป็นคนเทาๆแล้วเรารู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องเล่นโตมันก็จะแตกต่างจาก character ก่อนหน้านี้นิดนึงครับ
อีกเรื่องหนึ่งดวงตาที่ 3 comedy เลย
ดวงตาที่ 3 ใช่ ซึ่งผมไม่เคยเล่นมาก่อนครับแล้วก็ยังไม่เคยร่วมงานกับ นักแสดงท่านไหนในเรื่องนั้นเลยอ๋อมีท่านเดียวที่เคยเล่นก็คือพี่อ้น
อ๋อพี่อ้นสี่พัน
พี่อ้นศรีพันธ์ใช่ใช่ character อย่างที่บอกคือเป็นเด็กเลยคราวนี้แล้วก็มันเปิดหูเปิดตามากเลยครับ ผมคิดว่าไอ้ผมพูดตรงนะผมคิดว่าผมจะ ต้องเบื่อเป็นคนอยู่กับบ้านไม่ได้ครับคือวันว่างต้องแบบตื่นเช้ามาตีกอล์ฟไปฟิตเนสเสร็จไป เจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องทำอย่างนั้นตลอดเวลาพอเราเจอกับโควิดต้อง quarantine อยู่บ้านนะครับสอนให้เราให้เวลากับตัวเองเราได้มีโอกาสได้ดูซีรีส์ได้ดูหนังมันก็ทำให้เราได้พัฒนาในเรื่องของไอเดียหรือว่า วิธีการแสดงของเราบ้างครับผมเขาเรียกว่า มันก็เปิดหูเปิดตาครับเราได้เห็นแบบ acting แบบอย่างนี้อ๋อมันนำเสนออย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก้าวต่อไปของเจมส์ครับในวัย 27 ปีต่อจากนี้เราอยากทำอะไร plan อะไรบ้างเจมส์
ก็คงทำงาน ของตัวเราเองให้ดีที่สุดความรู้และประสบการณ์เงินซื้อไม่ได้ดังนั้นถ้าผมมีโอกาสเนี่ยผมก็จะพยายามหาความรู้อันดับแรกแล้วถ้ายิ่งมีโอกาสก็จะหาประสบการณ์ในสิ่งนั้นถามว่ามีบทที่อยากลองเล่นไหมมีอยู่แล้วแน่นอนครับเป็นคนชอบแอคชั่นแบบ
ใช่
ยิงกัน feel เนี้ยครับ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับหน่อยครับเจมส์ครับ
ครับ สำหรับ แฟนคลับของผมทุกคนนะครับ รักและคิดถึงมากๆถึงมากที่สุด <laughs> เคยนั่งคิดกับตัวเองว่าแบบคิดถึงอะไรมากที่สุดในการระหว่างเรากับแฟนคลับนะครับ มันแล้ว moment แรกที่จะเข้ามาในหัวคือ moment ของการถ่ายรูปคิดถึงการถ่ายรูปกับแฟนคลับมากๆเพราะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ เราทำตลอดทั้งๆที่เรารู้ตัวว่าเราแบบเหนื่อยบ้าง อยากถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างแต่ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเข้ามาในหัวตลอดแล้วมันเป็นภาพจำของเรามากๆคิดถึง moment นั้นมากที่สุดขอให้ทุกคนปลอดภัยดูแลตัวเองดูแลคนที่ตัวเองรักนะครับแล้วก็ ถ้ามีโอกาสเราจะได้เจอกันอีกคิดถึงและรักทุกคนครับ
อืม